ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนครับ ก็ ผมก็อยากจะ มาพูดกับเพื่อนเพื่อนเรื่องของสุขภาพต่ออีกนิดนึงนะ เพราะว่า ผมอยากจะให้พวกเรามาดูเกี่ยวกับ ลักษณะของ เขาเรียกว่า ภูมิคุ้มกันของเรา สำหรับคนที่ ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับจะมีเขาเรียกว่า ภูมิคุ้มกันที่มันจะ ค่อยๆน้อยลงหรือว่ามันก็เรียกว่าลักษณะมันก็เป็นคนที่ จะติดเชื้อง่าย แล้วก็เราก็เรียกเหมือนเราจะ เจ็บคอเป็นหวัด คัดจมูก ร้อนในง่ายๆอย่างนั้นนะครับผมพูดอย่างนี้นะแต่ว่า ก็เรียกว่า มันเป็นเรื่องปกติสำหรับการที่เราไม่มีภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันของเราต่ำเนื่องจากว่าหนึ่งเรา เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็สองก็คือ การที่เราเป็นคน นอนดึกครับ การนอนดึกนี้ก็มีผลนะ เราอย่าคิดว่าเรานอนดึกแล้วเรานอนยาวแล้วเราแล้วเรามาตื่นสายอย่างนี้มันมันถามว่ามันดีดีไหม ผมว่ามันเอาเป็นว่าเฉพาะคนเฉพาะงานดีกว่านะ ถ้าเรา ถ้าเขาจำเป็นหรือว่าเขามีกิจกรรมมีงานของเขาเราก็โอเคนะแต่ว่า ถ้าเราพูดถึงคนที่ใช้ชีวิตประจำวันปกติเราผมก็ยังแนะนำว่าเราควรจะนอนประมาณสัก สี่ทุ่มหรือว่าคนที่เก่งกว่านั้นก็คือนอนเร็วหน่อยนะครับคือ คือเป็นผมเองก็ก็ก็ไม่ใช่ว่าจะนอนดีนะแต่ว่าผมก็พยายามจะจะปิดสวิตช์ให้ตอนเราให้หลับประมาณสักห้าทุ่มครับแล้วก็จะตื่นประมาณสักสัก ประมาณตีห้าหัวรุ่งครับประมาณนี้แต่ว่าผมจะบอกว่า ผมจะมามามาเตือนเพื่อนๆเกี่ยวกับหนึ่งคือการที่เราเป็นคนที่เราไม่ออกกำลังกายแล้วก็ สองแล้วก็เรานอนดึกครับการที่นอนดึกแล้วก็อีกสามอีกเรื่องนึงก็คือที่ผมจะเพิ่มปีนิดนึงก็คือ การกินของเราด้วยครับการกินไม่ว่าเราจะกินพวก กินพวก น้ำตาลเยอะกินของหวานกินน้ำหวานเยอะอย่างงี้มันก็มีผลเกี่ยวกับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสภาวะภูมิคุ้มกันของเรานะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันมันมันทำให้เลือดเรามันมันก็เรียกว่า ก็เรียกว่ามัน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 จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรามันตกลงไปเยอะครับแต่สังเกตดูแล้วกันนะผมตัวผมเองนี่เหมือนตัวผมเองนี่พอ พอเรามารู้สึกว่าพอเรา เมื่อก่อนตอนที่ผมเป็น เด็กๆเป็นวัยรุ่นนี่ผมก็จะเป็นคนที่เอ๊ะมันอะไรวะเดี๋ยวมันจะคัดจมูกมันจะร้อนในปากแตกเป็นซางอยู่เรื่อยแล้วก็ พอเรา พอเรามาผูกพันกับการออกกำลังกายแบบแบบว่า ต่อเนื่องอะนะไม่ถึงไม่ถึงว่าคำว่าต่อเนื่องของผมก็คือว่าก็มีเกือบทุกวันอะนะวันหนึ่งสามสิบนาทีสี่สิบนาทีแล้วแต่กิจกรรมชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วแต่เรา แต่หมายถึงว่าพอเราออกกำลังกายประจำนี่เราจะ เราจะมีภูมิคุ้มกันที่เราจะไม่ค่อยเป็นโรคพวกนี้ง่ายง่ายกว่าเดิมนะจริงๆผมก็อยากจะ มันก็อยากจะ มา ชี้ให้เราว่าเรา อยากจะให้เรามามองให้เราเราทำให้เรามาลองมามาลองฝึกนิสัยกันดูนิสัยการออกกำลังกายนะผมว่ามัน มันก็ไม่ยากนะผมก็ยัง <laughs> ผมก็ยังกลับไปเรื่องเดิมก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินนะ เพราะว่าผมว่าการเดินนี่มัน มันง่ายแล้วก็ที่ไหนก็ได้นะนะครับ ก็เอาครับผมฝากไว้พอละกันแค่นี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อผม กลับมาพบกัน ที่นี่ละกันแต่ผมก็นี่ผมผมที่ผมที่ผมวันนี้ผมมาพูดก็มีก็มีอยู่แค่ยกก็มีอยู่ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของของ เอ่อเขาเรียกอะไรการ ภูมิคุ้มกันที่มันตกลงเนื่องจากการการที่เราเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายครับแล้วก็ สองก็คือการนอนดึกแล้วก็การทาน น้ำตาลหรือน้ำหวานที่มันเยอะเกินไปนะ ก็ฝากฝากเพื่อนๆลองไปปรับไปจูนดูมั่งก็ได้นะเพราะว่ามัน มันไม่ได้มันไม่ได้ทำเพื่อใครหรอกนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าตัวเรานี่มัน มันมีค่านะ <laughs> มันมีค่ามากเลยถ้าพี่ถ้าพี่น้องลองเพื่อนๆลองไปนอนเจ็บป่วยดูสักสักสี่ห้าวันสักเดือนนี่พี่น้องผมว่าชีวิตพี่น้องจะเครียดไปขนาดไหนนะครับก็ฝากไว้นะครับครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ